你好 FC สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเปิดคลิปมาแล้วนึกขึ้นได้ว่า V Center ที่ผมสร้างไปครึ่งนึงเนี่ย คือแบบว่าจะพูดไงดีนะ ผมเพิ่งนึกได้ว่าเราไม่มีอะไรที่จะเดินทางมา V Center ครับ ทุกคนก็อาจจะคิดว่าก็ใช้เรือในท่าเรือสิพี่ เนี่ยเรือท่าเรือตรงเนี้ยมันมีเรืออยู่นี่ไง ผมรู้สึกว่าเราอุตส่าห์ทำมาขนาดนี้แล้ว แค่นี้มันธรรมดาเกินไปครับทุกคน วันนี้ผมก็เลยจะมาสร้าง V Center นะ และบวกกับสร้างเรือยอชต์ด้วย มาดูกันนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่า <coughs> คือเรือยอชต์เนี่ยจะเป็นแค่แบบหน้าตาเป็นเรือยอชต์เฉยๆนะ ไม่ได้ใช้เป็นเรือข้ามฟากจริงๆ เพราะถ้าทำเรือยอชต์เป็นเรือข้ามฟากจริงๆมันก็คงยากเกินไปหน่อยสำหรับผมอะนะ ได้เวลาขับ V Center วางมายาวๆเลยครับ ยาวๆ ก็ลงมาทางนี้ มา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  แล้วทำไม Weather มันต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย Time to day แล้วต่อด้วย set weather to clear ผมไม่ค่อยชอบ weather แบบนี้เท่าไหร่ มันดูขนลุกอะครับสำหรับผมอะนะ ขนเนี่ยผมแบบพร้อมจะ stand up เลย เผื่อทุกคนไม่รู้ว่า stand up คืออะไรนะครับ stand up ก็คือแบบคำในเกมการ์ดเกมหนึ่งก็คือแบบ stand up the vanguard แบบให้ vanguard กลับมาโจมตีได้อะไรประมาณเนี้ย เป็นคำในเกมการ์ดนะครับ แล้วพวก villager นี่มันซนเลยขนาดนี้เนี่ย คือ villager เกมนี้โคตรซนเลย เอาแล้วทำไมผมวางบล็อกมันมาถึงตรงนี้เลยอะ งงแล้วครับ งงแล้ว ชักจะงงแล้วทีนี้ นี่คือเกาะ villager นะครับ เป็นเกาะที่เรียกว่าทำนานอยู่พอสมควรนะครับ นานพอๆกับ Skyfear เลยแหละ 2 EP อะครับ คือตอน Skyfear มันก็มี EP เดียวนะ แต่อันนี้ผมทำ2 EP ไง หมู่บ้านกลางน้ำครับทุกคน สักวันผมบอกเลยว่าผมจะทำหมู่บ้านใต้น้ำครับ ถ้าหมู่บ้านเป็นไงอะเหรอ ก็จะเป็นคล้ายๆโดมน้ำครับ เอ้าแล้ว villager เดินมาทำไมอะ เดินมาทำไมอะ ผมสร้างอยู่อะ ผมขอเตือนให้ villager ตัวนั้นมันออกจากตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตอนผมวางบล็อกถ้ามันอยู่ใกล้ๆผมนี่เดี๋ยวผมตบแตกไม่รู้ด้วยนะครับทุกคน เว้นเว้น วันนี้ก็จะสร้างอีกบ้านอีกครึ่งหนึ่งให้ villager นะครับ นี่ โหยทำไมสร้างแล้วเหมือนชอบเผลอวางบล็อกด้านบนจัดๆไอ้ villager นี่ก็รีบขึ้นไปสิฟะ ขึ้นไปซา ขึ้นไปซาพุ่งชน ขึ้นไปดิฟะ ไม่ไปอ่ะ เฮ้ย ไปเซ่ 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 เมื่อไหร่มันจะขึ้น เมื่อไหร่จะขึ้น เออกว่าจะขึ้นได้ กว่าจะขึ้นได้เนี่ยมันยากนักหรือไงทำไมพวกแกชอบตกน้ำจัง เอาละครับ มาสร้างกันต่อเลย หมู่บ้านวีเซงเกอร์ วีเซงเกอร์ เซงเกอร์ เกอร์เกอร์ เอ้า ยังไม่สุดหรอกเหรอ งงแล้วครับ งงแล้ว งงแล้ว งงจะจัดเลย งงมาก นี่ เหลือแค่นิดเดียวแล้วครับ โหยบล็อกสาหร่ายทะเลนี่มันแบบ ชอบนะ ชอบกวนนะ กวนจะจัด แล้วก็ตอนนี้คฤหาสน์ผมนี่มันดูแปลกๆนะ ดูแบบ ไม่ค่อยสวยอะแต่ไม่เป็นไร ไว้ EP หลายๆ EP หน้าค่อยแก้ โหแล้วชาวบ้านมีลูกกันอย่างไวเลย เนี่ยเจ้าหนู ข้าขอเรียกพวกมาเพิ่มนะ นี่ไงครับ ผมบอกเลยเกาะนี้ซอมบี้ spawn egg เป็นสิ่งต้องห้ามไม่งั้นชาวบ้านมันจะกลายเป็นซอมบี้ แล้วมันก็จะไล่กัดพวกชาวบ้านแน่นอน <coughs> ไม่งั้นหมู่บ้านนี้จะมีจุดจบอย่างแน่นอนครับ นี่เลย <coughs> วางบล็อกอย่างรวดไว ทำไมต้องพูดว่ารวดไว พูดว่ารวดเร็วสิ งงตัวเองจะจัด แล้วหมู่บ้านก็คือแบบ ชาวบ้านเยอะมากนะครับ ขุดทะเลไปเสีย รู้ไหมตรงนี้ผมเว้นไว้ทำไม เพราะว่าผมจะทำแบบนี้สิครับ ดูนะ แป๊บนึง เป็นจุดชมวิวนะครับ เออ นี่ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม คือตรงที่สุด ตรงนี้คือตรงที่สุด แล้วก็สุด นี่สิตรงนี้ นี่ไง แบบนี้นะครับ ทุกคนคิดว่าผมจะทำอะไรล่ะ เกริ่นมาแบบเนี้ย สิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือ อควาเรียมครับ ใช่ครับ ผมจะทำตู้ปลา อย่างแรกก็ต้องทุบทรายที่เกะกะไปก่อน ทุบครับ ทุบ ทำไมใต้ทะเลมันชอบมีกาเวลทรายเยอะๆเนี่ย ทุบเลยครับ ทุบเลยไม่สน ไม่สน อควาเรียมจ๋า ฉันมาแล้วแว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 ว ทุบรัวๆครับ ไม่สน ทุบยาวๆ ทุบรัวๆ ทุบเร็วๆครับ ตรงนี้สิ ถึงจะดี เฮ้ย ทำเลยดูไปแล้ว ใช่ไหม ต้องมาแบบนี้ คือเรียกว่ามันทำยากนิดนึงนะครับ หมู่บ้านใต้น้ำแบบเนี้ย คือผมจะสร้างบ้านให้วิลเลเจอร์หลังหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ แล้วทำไมมันต้องเป็นนี้ด้วยเนี่ย set time to day บวก set weather to clear เลย คือผมเกลียดพวกอะไรแบบนี้ครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการ คือผมลำบากมากกับการสร้างบ้านให้วิลเลเจอร์ เนี่ย FC ทุกคนต้องกดไลค์กดซับนะครับ <laughs> อุ๊ยทำเกินรูอีกแล้ว ชอบทำเกินรูจริงๆนะเรา นี่เลย แบบนี้นะ โอเค อย่างต่อไปทุกคนคงรู้นะ นี่สิ่งที่ทุกคนต้องการ สปองบ๊อบครับ มีรูรั่ว ไม่มีหรอก อ้าวลูกแมว ลูกแมวตก แล้วผมก็ต้องการอีกสิ่งหนึ่งครับ สิ่งนั้นก็คือ บันไดขึ้นครับ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมต้องการ หลังจากนั้นก็ได้เวลาสร้างบ้าน หนึ่ง สอง สาม จะเป็นบ้านแนวยาวนะครับ ผมไม่ถือสาลูกแมวน้อยที่ไม่เดินหรอก เพราะผมรักแมว ลูกแมวเดินผ่านผมก็ต้องปล่อย นี่ แบบนี้นะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเรียกว่าไม่ต้องแบบเซฟอะไรมากนะ วางไปเยอะๆเลย เพราะมันเป็นบ้านใต้น้ำเลยไง และถ้าเผื่อคนกลัวว่าซอมบี้มันจะเกิดแล้วก็นะ ผมก็เรียกว่าประมาณนี้ก็น่าจะโดนคุมกำเนิดอย่างเรียบร้อยแล้วมั้ง ถ้าแค่นี้มันเกิด ถ้าขนาดนี้มันเกิดนี่คือผมว่ามันจะแปลกๆแล้วนะ ปักทอสทั่วหมู่บ้าน เอ้ย โทษทีชาวบ้าน คือกับแมวนี่คือผมจะเศร้ามากนะ ถ้าผมเผลอตบแมว แต่ถ้าผมเผลอตบชาวบ้านผมก็จะพูดแค่นี้แหละ <laughs> เพราะผมไม่ได้ชอบชาวบ้านไง ผมชอบแมว มาทอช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 อทอทอทอ ถ้าซอมบี้มันยังเกิดอยู่นี่ ผมจะว่าแบบเกมบั๊กแล้วอะ <laughs> ผมว่าผมกำลังสร้างดวงอาทิตย์จำลองอยู่มั้ง ออกมาแวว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  อ้าว เผลอตกโทษทีว่ะ นี่เลย แวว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  เว้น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  เว้นเว้น อ้าว เผลอตกโทษที นี่เลย เว้นเว้นเลย ตกวางอย่างยอดเยี่ยม นี่ เอามาต่อชาวบ้าน ชาวบ้าน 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 ออกมาประมาณนี้ก็คงจะพอแล้วมั้งสำหรับเกาะวิลเลจนะ นี่แหละครับ เกาะวิลเลเจอร์ของผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ของเกาะวิลเลเจอร์ ส่วนเรือยอชต์จะมาคลิปหน้าครับ ดวงอาทิตย์จำลองชัดๆเลย จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย